ผมชื่อชัดชัยเจวงศ์พิพัฒน์ครับแบงค์ปลิวลมครับผมอยู่ทีมปลิวลมเรซซิ่งครับรถที่ผมใช้อยู่นะฮะเป็นรถนิสสันบิ๊กเอ็มปี 89 นะครับเครื่องปั๊มสายนะฮะเป็นรถยนต์ 90 แรงม้าครับเดิมๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของรถผมกันบ้างนะฮะแรกเลยนะฮะก็มีการย้ายหม้อน้ำนะฮะจากหน้าเครื่องมาอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็เดินสายท่อน้ำพร้อมหัว fitting ตัวรีเลย์ควบคุมหม้อน้ำพัดลมแล้วก็ปั๊มติ๊กนะครับควบคุมอยู่ด้านหลังย้ายมาอยู่ด้านหลังหมดเลยถังน้ำมันเป็นถังน้ำมัน 40 ลิตรพร้อมกับหัว fitting นะครับแล้วก็จะมีปั๊มติ๊ก 1 ตัวนะฮะแล้วก็จะมีแบตย้ายมาด้านหลังแล้วก็ทั้งหมดนะครับเป็นงานมีเนียมหมดเลยนะครับก็เน้นใช้งานแล้วก็สวยด้วยสวยงามค้ำ X นะครับเป็นค้ำของร้านโชค X Bar นะครับเป็นคนจัดการให้ครับ ช่วงล่างของรถผมนะฮะก็เป็นดัดแหนบใหม่นะฮะชักแหนบออกเหลือ2เส้นนะครับแล้วก็เซ็ตโช้คใหม่4ต้นนะครับเป็นโช้คของ a c t a t Force ครับปรับ9ระดับครับยางหลังก็เป็นยาง Hero Drag นะฮะ275 40 ครับผมจุดเด่นของยาง Hero Drag เนี่ยนะครับจะมีตัวหนังสือสีขาวเด่นที่แก้มยางเลยนะครับเป็นยางได้ทั้ง drag ในสนามแล้วก็หลังถนนเป็นยางที่เกาะหนึบก็ล้อยางที่ใส่อยู่ชุดนี้นะฮะก็รู้สึกว่าโอเคมากครับดูแล้วลงตัวเหมาะสำหรับรถเก่าๆของผมนะฮะ มาถึงที่ห้องเครื่องของผมรถผมนะฮะจะเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะฮะปั๊มสายนะฮะ ใช้ระบบเทอร์โบอนุกรมคู่นะฮะเทอร์โบลูกแรกนะฮะอัดเข้าเทอร์โบลูกที่2นะฮะเพื่อสร้างแรงลมท่อนะครับเป็นท่อไทเทเนียมนะครับเชื่อมแบบโหดๆนะฮะสไตล์ดุดันนะฮะก็เป็นท่อ3นิ้วนะครับทำจาก Performance Garage นะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะเอาไว้ระบายความร้อนเครื่องยนต์แล้วก็ oil น้ำมันเครื่องนะฮะระบายความร้อนน้ำมันเครื่องนะฮะเพราะว่าเครื่องทำการ modify มาก็จะมีความร้อนสูงก็เลยต้องใช้ออยล์น้ำมันเครื่องครับ ราง ID นะครับเป็นราง ID สร้างใหม่นะครับทำจาก Performance Garage ครับตัวแรกนะครับเป็นลมนะครับเข้าตัวปั๊มกลไกนะฮะเพื่อเพิ่ม boost นะครับส่วนอีก2ตัวนะฮะจะเป็นตัวปรับ boost ครับแล้วก็มีสายระบายไอนะฮะเข้ามาที่ถังดักไอนะครับระบายปั๊มนะฮะเป็นปั๊ม power ไฟฟ้านะครับตัวนี้นะฮะสวิตช์ burn นะฮะไว้ควบคุมล็อก burn เวลาเราเล่นสนามหลังถนนแล้วก็มี wastegate นะครับเอาไว้คายไอเสียออกนะครับในปริมาณที่ boost เกิน ภายในห้องโดยสารนะฮะของผมนะก็จะมีการติดตั้ง Defi นะฮะครบชุดเลยครับแล้วก็เป็น auto meter นะฮะกลางพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีแผงควบคุมนะฮะจากแยมเซอร์วิสนะครับถัง NOS ตั้งใจจะฉีดโชว์ครับไว้ฉีดโชว์นะฮะแล้วก็มีค้ำของพี่โชคเอ็กบาร์นะครับ เบาะก็ครับก็เป็นเบาะเคอร์กี้นะครับเคอร์กี้แท้นะฮะเป็นหลังเรียบนะครับผ้าดำแล้วก็มีพวงมาลัยเวอร์เทคพวงมาลัยของผมนะฮะก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็ทำจากแยมเซอร์วิสนะฮะก็สามารถบิดสวิตช์แล้วก็หมุนล้อได้เลยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะฮะ